สิบมาแล้วใครดูเดอะสตาร์สิบบ้าง มาตอนนี้ได้ตัวแทน ทุกภาคแล้ว ทุกภาคแล้วนะครับผมก็อยากให้ทุกคนได้ให้กำลังใจด้วยละกันนะครับทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะ สองทุ่มครึ่งใช่ป่ะสองทุ่มครึ่ง เป็นต้นไปนะครับผมก็จะได้พบกับ เดอะสตาร์สิบนะครับเป็นเป็นเดอะสตาร์ที่ต้องบอกว่าทราบมาว่าปีนี้มีแต่คนแบบว่าเสียงดีๆหน้าตาดีๆทุกคนเลย ยังไงก็อย่าลืมเดอะสตาร์หกคนนี้ด้วยนะครับผมไม่สนเหรอ ไม่สนเฉพาะตอนนี้เด็ก นะ คนเดียวอ่ะจริงอ่ะ น่ารักอ่ะ ขอบคุณมากๆนะครับผมเอาละครับใครที่ ผ่านไปผ่านมาหรือว่าใครที่มีเพื่อนๆญาติๆนะครับรีบบอกเลยนะครับกันนภัทรมาแล้วนะฮะเพราะว่านานๆทีจะมีโอกาสได้มานะฮะ กว่าจะมาได้นี่เดินทางปวดหัวมากเลยนะครับผมขอบคุณครับ อากาศเย็นมากครับตอนนี้ สวัสดีคนที่ผ่านไปผ่านมานะครับผม ขับรถระวังด้วยนะครับไม่ใช่มองความหล่อกันเพลินนะฮะ ขอบคุณที่เห็นด้วยครับผม ไม่สายละ โอ้ชื่นใจชื่นใจที่เดินที่อยู่ที่นี่ข้างหน้านี่คือมาช้อปปิ้งใช่ป่ะมาซื้อสินค้าอิเล็กทรอนิกส์มาดูผมเหรอ มาดูแล้วต้องมาซื้อของด้วยนะอ่าเขาจะได้แบบว่าจ้างนภัสมาอีก เพลงต่อไปดีกว่า แดดมาแรงอีกแล้วแรงกว่าเดิมอีก เพลงนี้นะฮะ ยังอยู่ในช่วงของความเป็นร็อกอยู่ มาแดนกันดีกว่าครับผมเพลงนี้ มีใครบางคนให้คำนิยาม ว่ารักคือความทุกข์แตกต่างจากฉันที่มองว่ารักคือความสุข อาจจะเหนื่อยบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร ช่วยกันอย่างน้อยฉันเคยได้ ก็รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ และมีความหมายมากมายจริงๆ ความพยายามจะทำเพื่อเธอ จะขอทำต่อไป แค่มีรอยยิ้มของเธอส่งมา ก็ชื่นใจ หากในวันพรุ่งนี้เธอจะตอบตกลง ก็คงจะคุ้มค่ามากมายถ้าจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ ว่าไงอย่างน้อยฉันเคยได้ เธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีฉันมีเธอว่ารักคือความสุข ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆ โอ้ โอ้โอ้โอ้ โอ้ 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 อาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เป็นไร อย่างน้อยฉันเคยได้ เธอ รักด้วยกันไม่หวังอะไร ก็รู้ฉันเองก็ยังไม่ใช่ ไม่ต้องการอะไรทั้งนั้นอย่างน้อยฉันได้เรียนรู้และเข้าใจ ทุกนาทีที่ฉันมีเธอว่ารักคือความสุขที่ยิ่งใหญ่ มันมีความหมายมากมายจริงๆอาจจะมีบางครั้งอาจจะเจ็บบางที แต่ก็ยิ้มได้เรื่อยมา อาจจะต้องผิดหวังก็ไม่เสียใจ No.